Hello everyone, your girl A Happy here, back at you with another video. Today we're gonna watch P P's vlog that they released for his birthday. Happy birthday, P P. Love you very much. Um, so excited. Let's get into it. Hi, it's me, P P. Why does it only say hi, it's P P?
สวัสดีครับก็พี่พีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันว่างๆของพีเนาะก็เลยคิดว่าวันนี้จะไปทำอะไร
Hi, P P. Um, I have a video on my computer.
แล้วก็ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่ใกล้วันเกิดเราด้วยก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเราไปดู fan project กันดีก็เลยคุยกับพี่ๆทางนาดาวนะครับก็เลยเกิดเป็น
Oh, yeah. Tracking
vlog นี้ขึ้นนะครับแล้วก็เป็น vlog แรกของพีด้วยก็จะเป็นยังไงก็รอติดตามกันนะครับ
person. Yeah. Oh, so cute. He's such a cutie. Oh, he's going to look at all the B-Day projects. So sweet.
ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินทางไปดูโปรเจกต์รถไฟฟ้าของเรากันนะครับที่ที่เป็น wrap รถไฟฟ้าเลยแต่ที่จริงมันไม่ใช่มีแค่บนรถไฟฟ้าเดียวเนาะมันจะมีบนสถานีด้วยเป็นป้ายโฆษณาแล้วก็เป็นป้ายที่เอาไว้แบบเวลาเรายืนรอรถไฟฟ้าแล้วเปิดเข้ามาอย่างเงี้ยครับ ที่จริงครั้งนี้เป็นครั้งแรกของพี
It's a cute outfit. I really like his glasses.
เลยที่ได้มีโปรเจกต์แบบพิเศษพิเศษแบบนี้ให้พีนะครับ
<laughs> Oh, let me short. <laughs>
ยืนแบบ
Oh, I remember doing all this stuff to go see the billboards for like B T S and stuff in Times Square.
เราซื้อเบียร์ ทันไหม
I miss it. Mm-hmm. These are good pictures.
ก็ก็ที่จริงก็ตื่นเต้นตื่นเต้นครับเป็น
Good job, fans.
ครั้งแรกเหมือนกันที่ที่เข้ามาเฝ้าในสถานีรถไฟฟ้าอย่างนี้
Good job, Penguins. Coming inside the station for the first time. <laughs>
รู้เปล่าเมื่อกี้รถไฟฟ้ามันเลย
I love sleeping picture.
ไปแล้วไอ้ที่เราจะไปถ่ายไอ้แลบรถไฟฟ้า
ก็คือมาจากที่นี่แล้ว
ใช่เพราะว่าเราควรจะถ่ายจอนี้อยู่เมื่อกี้
Huh?
แต่ว่าไม่เป็นไรใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวเราเราไปเก็บที่พารากอนก่อนก็เดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงก็เดี๋ยวไปค่อยไปถ่ายที่สถานีสยามเนาะโอเคครับก็เดี๋ยวมารอกันไม่ได้ขึ้นรถไฟฟ้ามาตั้งแต่เรียนจบเรียนจบม
We missed the train.
หกอ่ะแล้วก็ไม่ได้ ขึ้นอีกเลย
Since grade twelve? What was that, like four years?
โอ้
Oh, you gotta be so happy.
ไปยังอ่ะไปยังไหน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 เอ้ยทันอีกรอบไปข้างล่างไหมก็ตอนนี้นะครับก็ไปดูมาเสร็จมาหนึ่งโปรเจกต์แล้วแต่ว่าเหนื่อยด้วยแล้วก็ง่วงด้วยก็เลยขอมาแวะเติมพลังก่อนก็เดี๋ยวมาซื้อกาแฟกินก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปดูโปรเจกต์ต่อครับกินกาแฟ
Love it.
เป็นเด็กงอแงไปแล้วอะ
Baby needs energy. He needs his coffee.
ตอนนี้ก็มายืนรอนะครับดูโปรเจกต์ที่ลานพาร์คพารากอนใช่ไหมเสร็จปุ๊บเราก็เดี๋ยวเราก็ซื้อตั๋วไปแล้วก็ค่อยไปดูที่บนรถไฟฟ้าอีกรอบหนึ่งอุ้ยมาแล้ว
Uh, such good pictures.
ก็อันนี้นะครับเราก็ต้องซื้อตั๋วอีกรอบหนึ่งเลย แต่ว่ารอบนี้จะพลาดไม่ได้แล้วเพราะว่ามันต้องรออีกหนึ่งชั่วโมงไป เร็ว
Uh, those ones now. <laughs> Oh,
ทันไหมอ่ะ
ตอนนี้รอลุ้นอะไรอ่ะ
อันนี้รอลุ้นว่ารถไฟฟ้าที่
oh, is that Bam Bam?
กำลังจะมาใช่
I see you.
ไหม ก็เป็นของเราหรือเปล่า
ถ้าไม่ทันนี่ต้องรออีก
Bam Bam in the background.
หนึ่งชั่วโมง เพราะตอนนี้เรารอมาหนึ่งชั่วโมงแล้ว
Shimon. Shimon. Oh, it's after. I mean, oh, and then it's on the thing. Wow. Wow. Cutie. Oh, I love that picture. <laughs> Bye bye, train.
ก็ก็หายเหนื่อยนะ เพราะว่าพลาดทุกรอบเลยแล้วรอบนี้เราทำได้เนาะเราจะทำได้ <laughs> วิ่ง
Yeah, I ran up the damn stairs.
โอเคก็ตอน
Looks like mad stairs.
นี้ก็ หลังจากที่ไปดูโปรเจกต์ที่รถไฟฟ้าเสร็จใช่ไหมครับ
Escalators.
เสร็จแล้วเราก็จะเหนื่อยแล้วแล้ว ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วด้วยเราก็มาพักกินข้าวกันนะครับ
Change clothes.
ร้อนด้วยนี่ก็ถอดเสื้อออกไปแล้ว
Uh, he just took off his jacket. Okay. Okay. Nice to meet you.
อ๋อพี่เอานี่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 แล้วก็นี่นี่นี่
Me at K B B Q P P. Me at K B B Q. Mm,
ถ้าว่างหนึ่งวันใช่ไหมที่จริงส่วนใหญ่ก็จะตื่นสายๆแต่ว่าตอนเย็นหรือว่าตอนมื้อบ่ายๆอย่างเงี้ยก็จะนัดเพื่อนๆมากินอย่างเงี้ยมากินปิ้งย่างถ้าที่นี่พี่ชอบนี่จับแชร์
mm, me too.
แล้วก็ เป็นหมูสามชั้น
Top is my favorite.
พอมีเวลาว่างอะไรเงี้ยเราเราก็แบบพยายามหาเวลาออกไปเจอแบบไปอยู่กับเพื่อนบ้างไปอยู่กับครอบครัวบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้อยู่กับป๊าป๊ามาเพราะว่าเหมือนเขาชอบหนีออกไปเที่ยวกันอืมล่าสุดไปเที่ยวทะเลแล้วก็ไม่บอก
<laughs> Yeah, I mean, your parents seem to really love each other. They like their alone time. <laughs>
อร่อยดีโอเคครับก็ตอนนี้ก็กินกันอิ่มเรียบร้อยแล้วก็ง่วงเลยพออิ่มแล้วก็ง่วงเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูโปรเจกต์ที่สีลมกันต่อนะครับเป็นรถตุกๆ
Tuk tuk. What's it tuk tuk? Ah, it's like those.
ส่วนใหญ่ทุกๆวันเกิดป๊าป๊ามามาเขาจะพาไปทำบุญตอนเช้าทุกปีเลยไปแลกเปลี่ยนตอนนั้นก็อยู่กับ host host เขาก็เขาก็ซื้อเค้กให้จัดงานวันเกิดให้เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีซื้อของขวัญวันเกิดให้ host จะซื้อเป็นสร้อยทองนะอย่างตอนนั้นที่ไปอยู่
Wow, that's nice of your host family.
อเมริกาอะไรอย่างเงี้ยครับคุณแม่เขาก็ให้พระมาองค์หนึ่งแล้วคราวนี้สร้อยอ่ะมันเป็น white gold
Oh, I love white gold.
แล้ว ตัวแต่ตัวเลี่ยมเลี่ยมที่มันเป็นเลี่ยมพระไว้มันเป็นทองเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาซื้อแบบสร้อยทองให้เพราะว่ามันจะได้ไป match กับ ไอตัวที่อยู่ห้อย เหมือนเขา detail แล้วเขาก็แบบใส่ใจรายละเอียดมากอะไรเงี้ยน่ารักดีนะ
Oh, that's so cute.
รู้สึกว่า เออ พอพอมันเป็นป้ายใหญ่ๆเยอะแล้วพอมันมาอยู่บนตุกๆบ้างมันก็เออมันก็รู้สึกว่าน่ารักดี แต่จริงๆมันเหมือนว่าได้ยินมาว่ามันมีหลายที่เลย ที่จริงพีมีถ่ายไปที่สยามและคันหนึ่งตอนนั้นเดินไปเจอพอดีก็เลยเดินถ่ายไว้เก็บไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวนี้ไปถ่ายที่สีลมต่อครับ ต้องไปดูหน้างานก่อนว่าแซบได้ไหม ถ้าคนไม่เยอะก็คือเราถอดเสื้อถ่าย ถ้าคนเยอะเราก็ใส่เสื้อ
To take your shirt off. What?
พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ ถ่ายรูปหน่อยนะพี่
คิดว่าไงครับ
อ่ะ
นั่งเที่ยวไหมเนี่ย
ไปเที่ยวสิปะ
Oh, so, oh, look at him finding it. It's like the little um tricycles, but for small people. Nice. Yeah. So cute.
ก็ตอนนี้เราก็ถ่ายเป็นรถตุกๆที่นี่นะครับ ที่สีลมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปที่ไอคอนสยามต่อครับไป
So many projects.
ตอนนี้เราอยู่ที่ไอคอนสยามครับ โซนไหนไม่รู้
<clears throat>
<laughs> เดี๋ยวรอรอเขาบอกว่าป้ายนี้ เดี๋ยวป้ายนี้จะเป็นป้ายที่เห็น
Oh, how excited he gets. Oh, so cute.
มีเดี๋ยวไปดูป้ายเล็กๆก่อนดีกว่า
<laughs>
ทั่วห้าง สองร้อยห้าสิบ ป้าย
Dang. two fifty. Oh, that looks like.
เนี่ยครับที่จริงนี่ก็เป็นป้ายสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้ที่เราจะมาดูกันเป็นป้ายที่ใหญ่ที่สุดของห้างไอคอนสยามนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าจะรอนานไหม
Oh, no. My lovely boy. He is a lovely boy. A lovely boy who's a tiny little grown man. But still baby.
โอเคครับ
Cute.
ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปปิดรายการนะครับ ที่ท่าน้ำกัน แต่ว่าวันนี้ก็จะเปลี่ยนชุดเยอะหน่อย อยากให้แบบมันมีความหลากหลายขึ้น มันแบบมีลูกเล่นเยอะขึ้นเลยอย่างเงี้ย แล้วก็ที่จริงพกเสื้อผ้ามาเยอะด้วยก็เลยเอามาเปลี่ยนเปลี่ยนอย่างเงี้ยครับไป
Actually, I got a lot of clothes. Why am I not surprised? <laughs> That's a cute fit. I enjoy.
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการไปดู fan project ของพีนะครับก็นอกจากโปรเจกต์ที่เราเห็นกันวันนี้เนาะมันยังมีโปรเจกต์อีกมากเลยที่ที่แฟนๆเขาทำกันที่ จะเป็นช่วงเวลาหลังจากนี้แล้วก็แต่ว่าพี่จะบอกก่อนว่าที่จริงอ่ะพี่อ่ะเห็นทุกโปรเจกต์เลยนะครับแล้วก็ที่จริงถ้ามีโอกาสจริงๆก็อยากจะไปดูให้ได้ครบทุกโปรเจกต์นะครับยังไงก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนแบบอีกรอบเลยนะครับทั้งแฟนชาวไทยแล้วก็แฟนต่างชาตินะครับพี่รู้สึกว่า ถ้าถ้าไม่มีกำลังใจเหล่านี้พี่พี่คงทำผลงานต่างๆออกมาได้ไม่ดีเท่านี้จริงๆครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะ ครับก็
It's your effort too, P P.
อย่าลืมติดตามนะครับนี่คือ
It's your effort too.
vlog ครั้งแรกของพี่ด้วยแล้วก็อย่าไปลืมติดตามซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอ
<laughs>
part สองนะครับของพี่ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
Yeah, I was looking forward to it. Bye. Cute, cute. Oh, P P was so cute. Uh, happy birthday, P P. <laughs> Uh, so excited. Everybody, also make sure you go stream Safe Zone. Um, and we're getting closer. It's now officially May. Um, so yeah, I'll see you guys in the next video. Bye-bye.